สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดนั้น ทางด้านทนายตั้มก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว ถึงประเด็นเรื่องเส้นขน3เส้น ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเผยถึงหลักฐานที่สำคัญ เกี่ยวกับเส้นขน3เส้น โดยทนายตั้มนั้นได้มีการถามกลับ หลักฐานขน3เส้นของคดีน้องชมพู่นั้น ทำไมเพิ่งโผล่ ยันเป็นทนายให้กับลุงพล จากกรณีคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3ขวบ ชาวบ้านกกอกตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ที่ได้มีการหายตัวจากบ้าน และพบเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพักกว่า2กิโลเมตร เหตุเกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ซึ่งพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.ได้มีการเปิดเผยว่า ได้มีคำตอบในเรื่องนี้แน่นอน ล่าสุดนั้นได้มีความคืบหน้า ของคดีว่า น่าจะรู้ตัวคนร้ายแล้ว จากกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์ ทางด้านนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ ถึงกรณีดังกล่าวหลังจากที่ทราบว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เผยว่ามีหลักฐานชิ้นสำคัญ เป็นเส้นขนจำนวน3เส้น ตรงจุดที่พบศพน้องชมพู่นั้น ในฐานะที่ตนเองเป็นทนายความให้ลุงพล ในคดีของน้องชมพู่นั้น ไม่ได้กังวลกับหลักฐานที่พบ ซึ่งในข่าวก็ยังไม่มีการระบุว่า เส้นขนนี้เป็นของใคร และเป็น DNA ของใครกันแน่ แล้วถ้าเกิดว่าเอาไปพิสูจน์แล้ว เป็นของใครนั้น ก็อยากจะถามกลับเจ้าหน้าที่ว่าผ่านมาเป็นปีแล้ว เส้นขน3เส้นนี้ไปอยู่ที่ไหนมา ทำไมถึงเพิ่งจะมาปรากฏ เมื่อคดีผ่านมา1ปีแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดให้ศาล ได้ใช้ดุลพินิจเหมือนกันว่า พยานหลักฐานนี้ ได้มาจากที่เกิดเหตุ จริงหรือไม่ ทนายตั้ม ยังมีการยืนยันว่า ตนเองยังยืนยันว่าจะรับทำหน้าที่ เรื่องคดีน้องชมพู่ ให้กับลุงเหมือนเดิม ถ้าลุงพลได้มีการถูกแจ้งข้อหา หรือถูกดำเนินคดี ตนก็จะเข้าไปทำหน้าที่ เป็นทนายตามที่ได้รับปาก กับลุงพลไว้
มีความเห็นกรณีผบ.ตร.จะมีความชัดเจนเรื่องคดีชมพู่ยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ได้ฟังจากการนำเสนอข่าวนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เดือนมิถุนาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ว่าจะมีการแจ้งข้อหาใคร หรือจะมีการออกหมายจับหรือเปล่า ก็ไม่อยากจะคาดเดาไปก่อนนะครับ ว่าทางตำรวจเนี่ยจะมีอะไรยังไงต่อไป
เส้นผม3เส้นที่ออกมาว่าจะให้คำตอบกับคดีคิดว่าเกี่ยวข้องกันไหมครับ
ก็ไอ้เส้นผม3เส้นนะครับตอนนี้ต้องถามกลับไปนะครับ ว่าคดีผ่านมาเป็นปีแล้วนะครับตำรวจไปเจอ3เส้นนี้จากไหน คือถ้าเกิดจะเอาเป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดีไม่ว่ากับใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นลุงพลซึ่งเป็นลูกความของผม หรือกับใครก็ตามนะครับต้องตอบกับสังคมต้องตอบกับศาลให้ได้นะครับ ว่าเส้นขนหรือเส้นผม3เส้นเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่จะเอาผิดใครเนี่ยนะครับ เราได้มาตอนไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าได้มา ในคดีนี้สามารถเอาผิดได้เนี่ย เส้นขน3เส้นนี้มันเพิ่งจะมาตอนนี้เหรอครับ หรือว่ามันได้มาตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่ว่าตำรวจไม่ได้เอามาเป็นหลักฐาน ห
กังวลไหม
รือว่า ตำรวจเพิ่งจะได้มา แล้วเพิ่งจะได้มาเนี่ยได้มาโดยวิธีการยังไง แล้วจะพิสูจน์ได้ยังไงล่ะครับ ว่าคนที่เป็นเจ้าของเส้นผม3เส้นเนี่ยคือฆาตกร
กังวลไหมว่าผลจะออกมาที่ลุงพล
นะครับ
หมายจับจะออกมาที่ลุงพล
ก็ คือ ถามว่ากังวลไหมจริงๆแล้วไม่ได้กังวลเลยนะครับ ว่าลุงพลเนี่ยจะโดนดำเนินคดีเรื่องนี้หรือเปล่ายังไง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์มาตลอดนะครับ ว่าจริงๆเนี่ยอยากให้เรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ ไม่ใช่ว่ามีการให้เฉพาะให้สัมภาษณ์หรือว่ามีการแสดงความคิดเห็นกันในโซเชียลแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราก็สามารถที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็พิสูจน์หาว่าเรื่องราวที่แท้จริงเนี่ยในคดีนี้เป็นมาอย่างไรนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ใครจะทำผิดหรือไม่ทำผิดเนี่ยคนที่ให้คำตอบกับสังคมได้ก็คือศาลยุติธรรม
ถ้าลุงพลโดนหมายจับจะทำยังไงต่อครับ
ไม่มีอะไรครับ ถ้าเกิดลุงพลโดนหมายจับนะครับ ก็แค่ไปประกันตัว แล้วก็สู้ตามกระบวนการเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรพิเศษก็เหมือนคดีทั่วไปนะครับ
เรามาต่อกันที่ ฝั่งทางโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน Facebook โดยมีใจความว่า ถ้านายตั้ม เผย กระแสเตรียมจับคนร้ายคดีน้องชมพู่ หลังมีรายงานตำรวจ รู้ตัวคนร้าย และเตรียมออกหมายจับ ระบุ เป็นเรื่องดีหากตำรวจ รู้ตัวคนร้าย แต่ยืนยันไม่ใช่ลุงพล และเชื่อว่า จะไม่มีการออกหมายจับลุงพลแน่นอน แต่หากลุงพลถูกจับ ก็พร้อมต่อสู้คดี ยัน ลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ขณะที่ตำรวจเตรียมสรุปสำนวนส่งอัยการสัปดาห์หน้า พบหลักฐานสำคัญ DNA คนร้าย ขณะที่ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.ระบุว่า คดีนี้จะมีความชัดเจนในเดือนมิถุนายน ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่ทนายจะสูบเงินจากไอ้เน ทนายที่ดีต้องบอกว่า ลูกความยังบริสุทธิ์ ฮ่าฮ่าฮ่าทนายถามว่าขนสามเส้นตำรวจได้มายังไง เอามาจากไหน ทำไมถึงเพิ่งเอามาเป็นประเด็น โอ้ยจะบ้าตาย นี่คือคำถามที่แสดงให้เห็นว่า คุณไม่ได้ทำการบ้านกับคดีเลยตั้งแต่ต้น ตำรวจเขาคงไม่ไปถอน มาจากลูกความคุณหรอก แม่มาอยู่ไหน ถ้านายหาเจอยัง มารองกองแกง ไม่มีคนบริสุทธิ์คนใด เตรียมทนายความหลายคนไว้สู้คดี ทั้งที่คุณเป็นญาติพี่น้อง และยังไม่รู้หมายจับจะออกที่ใครด้วยซ้ำ ยกเว้นคุณรู้แก่ใจ ว่าใครคือฆาตกร ยินดีด้วยนะคะ ได้ทนายคนดังมาช่วย ฮ่าฮ่าฮ่า